หายแล้วล่ะ
อืม
เดี๋ยวดู ดู ของราคาหกพันห่อมาเงี้ย พ่อของตายดีไม่ดีได้ส่งคืน อืม บุบแน่นอนจะเหลือ นี่ห่อดีแล้วเหรอ
ดูมุมย่นไหม มุมย่นหรือเปล่า
คิดว่าจะรอดล่ะ
ไม่น่านะ
สติ๊กเกอร์ตรงนี้ติดว่ามันเป็นเวอร์ชัน M เวอร์ชัน metallic
อืม จะตื่นแล้ว ตึ๊ก
อย่าพึ่งดิ
อืม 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 แม่ประทัดอยู่บนอะ อยู่บนนั้นอะเออ อ๋อโฟม น่าเปลี่ยน ทา กลิ่นสี <laughs> กลิ่นสีพลาสติก มันจะไม่หักเหรอ
ไม่มันเป็นลูกเล่นมัน
ดึงออกมาสินะ
อืมดึงแล้วมันจะอ้าออกเนี้ย
อืม
เป็นลูกเล่นมัน เนี่ย
อืม
คำไว้เลย แต่เนี้ยไม่มีไฟอะไรสักอย่าง
เสียดายนะ
ก็ได้ก็จ่ายตังค์ไปแล้วไม่ได้
เออเดี๋ยว ไม่มี นึกว่ามีหลอด ไปซะละ
โอ้โห
อุ๊ย อ๋อ
ไฟหลุด
หนัก
สี
หน้าเป็นพรามอีกเหรอ
ไม่ทันไรก็
อะไร
ชิ้นส่วนหายนี่
ตรงไหนอะไร
เอวนี่หาย
เอวหาย
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ฝั่งนี้ไม่มีใช่ไหมหายไปเลยนะฝั่งนี้มี
อ๋อ เออเอวทองมันอาจจะ